สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าจ้าสบายดีวันนี้สละตื่นแต่เช้าเลยทุกคนเพื่อสิพากันไปอนามัยอยู่ แถวอันนั้นอยู่ชุมชนหรือว่าอยู่เทศบาลเนาะทุกคนเนาะนี่ ตอนนี้สละกำลังสิพาทุกคนย่างไป อนามัยอยู่แถวเทศบาลเนาะเนื่องจากว่า มื้ออื่นเช้าเป็นมื้อบุญกินอาดหรือว่าบุญกินข้าวใหม่ของ อ่า ชนเผ่าอาลักเขาเนาะทุกคนประเพณีดั้งเดิมหั้นนะทุกคนเนาะตั้งแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดหั้นนะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่า พากันมาอนามัยเรือนชุมชนและก็พากันอนามัยเทศบาลอยู่ที่บ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิเป็นมื้อบุญกินอาดหรือว่ากิน บุญกินข้าวใหม่ ซึ่งเป็นประเพณีของชนเผ่าอาลักสืบต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะทุกคน ตอนนี้สลากก็มาฮอดที่เฮือนชุมชนเนาะนี่จะเป็นเฮือนชุมชนหรือเจ้าบ้านเนาะทุกคนเนาะ นี่เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเขาสิมาเฮ็ดอ่า พูดเฮ็ดหยังอยู่นี่นะทุกคนเนาะ ก็เลยมาอนามัยหน้าเดินเดินบ้านเนาะเดินบ้านนี่แหละมาอนามัยอยู่ที่นี่เนาะพ่อแม่ประชาชนเบิดทุกทุกคนเลย แต่ละครอบครัวมากัน คนละหนึ่งคนเนาะครอบครัวละหนึ่งคนมาอนามัยเดินบ้านแล้วก็อนามัยแคมทางทุกคน พากันมาเก็บขี้ยอกขี้เหงื่อแล้วก็ทางย่อมทางหญ้าเนาะทุกคนเนาะก็มาร่วมจิตร่วมใจกันนี่แหละ เพราะว่า บุญประเพณีบ้านเฮาก็ปีละครั้งเนาะทุกคนเนาะ นี่ตอนนี้กำลังทำการ อนามัยทุกคนยามเช้าจังซี้เนาะพ่อแม่ประชาชนมาพากันมาอนามัยอยู่ที่เดิน อ่าเดินบ้านแล้วก็สิพากันอนามัยอยู่ อ่าแคมทางเนาะทุกคน และอันนี้ก็สิเป็นนายบ้านบ้านนักเรียนเฮานะทุกคนเพิ่นก็ได้มาชี้นำนำพา ให้ประชาชนมาช่วยกันรักษาอนามัยเนาะทุกคนเนาะนี่ เดินบ้านเทศบาลเฮาเนาะแต่ว่าอยู่เรือนหั้นอนามัยเรือนไผเรือนลาวเนาะทุกคน แต่ว่านี่สิพากันมาออกแรงงานรวมเนาะทุกคนมาถางหญ้าแคมทางบ่หรือว่าเก็บขี้หยอกขี้เหงื่อบ่ทุกคน เพราะว่า บ่ให้มันเปรอะเปื้อนหั้นทุกคน ทุกๆปีเลยเนาะทุกคนถ้ามีบุญมีหยังหั้นนะ ก็สิมีการ ร่วมโตกันแบบนี้ช่วยกันรักษาอนามัยก็บ่แม่นว่ายามบ่แม่นเฉพาะแต่ยามบุญเนาะคันสิมีกองประชุมบ่หยังบ่ก็ สิมีการรักษาอนามัยเนาะมื้อนี้สละสิมา พาทุกคนมา เลาะชมบรรยากาศอยู่ที่เทศบาล บ้านสาวลาเองเด้อทุกคนอันนี้บ่ได้บ่ได้รวมถึงเมืองสานไซเนาะมีแต่รวมอ่าเฉพาะบ้านดักเฮียดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ้านดักเฮียดเฮาก็มื้ออื่นเช้าก็สิเป็นมื้อบุญบ้านเนาะก็เลยพากันอนามกอนามัยนี่แหละ นี่ทุกคน ตอนนี้กำลังย่างสิไปเก็บขี้เหงื่อเนาะทุกคนเนาะเก็บขี้เหงื่อแคมทางแล้วก็สิมาถางหญ้านำทุกคน เฉพาะทางหลวงนะทุกคนอันนี้จะเป็นทางหลวงเลยเพื่อเป็นเทศบาลอยู่ตู อ่า โต ตัวเมืองอยู่บ้านเฮาเลยนะทุกคนเนาะ ทางนี้ก็สิมีการพัฒนาแหน่จักหน่อยนะทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่วัยหนุ่มซุมสาวนะทุกคน พากันย่าง ถือกระสอบกระสอบ ถือผ้าถือมีดนะ เพราะว่าเฮาสิอนามัยแคมทอกแคมทางทุกคน กะย่างย่างกันไปทุกคน ที่จริงแล้วกะย่างโฮซุมแซวกัน แต่ว่าสละกะแบบตอนอัดคลิปก็เลยแบบบ่ได้อันนี้นะ ก็เลยมาพากย์เสียง เอาเสียงใหม่นะทุกคน นี่จะเป็นเทศบาลบ้านเฮานะทุกคน ย่างเลาะซ้ำไปบุญบ้านเลยทุกคน ที่จริงบ่แม่น <laughs> ที่จริงบ่แม่นไปบุญบ้าน มาเก็บขี้เหงื่อจ้า ยามเช้าเลยทุกคน บรรยากาศโคตรดีเลยอยู่บ้านสลานะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่อนข้าง อ่า ลมหนาวนะทุกคน ยามนี้ออก อ่า หัวลมออกเนาะทุกคน เดือนสิบแล้วเด้ พอลมออกค่อนข้างจะเย็นเนาะ ยามเช้าจั่งซี้อากาศก็ อ่า ดีเนาะ ก็ว่าพออยู่อยู่บ่หนาวปานใด แล้วก็บ่ร้อนปานใดทุกคน อากาศพออยู่พอประมาณนี้แหละ สิพากันมาเก็บขี้เหยาขี้เหงื่ออนามัยแคมทอกแคมทางเนาะทุกคน อันนี้ยังบ่ทันฮอดจุดที่เฮาสิอนามัยนะทุกคน เพราะว่าเฮาก็เลยย่างเลาะก่อนเนาะ คันเห็นขี้เหงื่อแคมทางก็เก็บนะทุกคน คันบ่เห็นขี้เหงื่อก็ย่างแบบนี้แหละ เดี๋ยวฮอดจุดหมายปลายทางเฮาสิมาทางยากนะทุกคน สละก็มารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ นี่บ้านเฮาก็แบบนี้แหละทุกคน ก็แบบหลายคนเนาะ มาแบบมาอันนี้นะ มาพากันเฮ็ดเวียกซอยกันนะทุกคน คนละไม้คนละมือให้แล้วไวนะทุกคน นี่มีผู้แสบผู้สาว ผู้บอกผู้บ่าวแหละทุกคนนี่ แต่ละคน <laughs> เฮือนใดมีลูกสาวมีลูกชายก็ ก็เขาก็สิให้ลูกสาวหรือว่าลูกชายไปซอยเวียกบ้านนะทุกคน แต่ว่าในมื้ออื่นเช้านี่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ เพิ่นสิไป เพราะว่าเขาสิเฮ็ดพูดบ้านนะทุกคน มื้ออื่นเช้านี่เป็นมื้อบุญบ้านเนาะ มื้ออื่นเช้าสละก็สิพาทุกคนไปชมบรรยากาศเนาะ อยู่ที่เฮือนชุมชนนี่แหละ บ่อนเฮาไปวังหนึ่งนี่แหละ ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศบุญกินอาดอยู่บ้านสละเป็นแนวใดทุกคน ทุกคนอาจจะบ่เคยได้ยินเนาะว่าบุญกินอาดหรือบุญกินข้าวใหม่ มันสิเฮ็ดแนวใดเป็นแนวใดนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวติดตามรับชมไปในคลิปมื้ออื่นเลยเนาะทุกคนเนาะ ว่าบุญกินอาดอยู่บ้านเฮาสิบุญจั่งใดนะทุกคน ตอนนี้เฮาสิพาทุกคนมาอนามอกอนามัยแคมทอกแคมทางจ้า นี่ ผู้ใดมีลูกสาวก็ให้ลูกสาวมา ผู้ใดบ่มีลูกสาวก็พ่อแม่มาเด้อทุกคนเด้อ นี่มาทางยมทางหญ้าจ้า ซอยกันคนละไม้คนละมือ นี่ก็สิไปแบบเทศบาลเฮาก็อนามัยเฉพาะเทศบาลเฮาเด้อทุกคนเด้อ คันว่าเทศบาลอื่นเฮาก็บ่ได้อนามัยเนาะ นี่จะเป็นทางไปตลาดเลยเด้อทุกคน ย่างเลาะย่างโซย่างซุ่มแซวกันนี่แหละ นี่มาเก็บขี้หยอกขี้เหงื่อ เด็กน้อยวัยรุ่นซุ่มสาวก็พากันมานะทุกคน มาซอยกันคนละไม้คนละมือ ให้มันแล้วเลยนะทุกคนในมื้อนี้นะ กะย่างไปย่างมาก็ม่วนอยู่ได้ทุกคนหลายคนเนาะทุกคนเนาะ หยอกกันอยู่นี่แหละ <laughs> แต่ว่า เป็นมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกแรงงานรวมเนาะทุกคนเนาะกะเฮาได้แบ่งกลุ่มแบ่งก้อนกันได้ทุกคนเพราะว่าทางนี้ก็สิไปอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปอีกอ่าภาคอ่าพุ่นเนาะก็จำนวนหนึ่งแล้วก็ไปอีกอ่าบ่อนอันนั้นก็จำนวนหนึ่งเพราะว่าพลเมืองบ้านเฮาก็หลายคนเนาะทุกคนเนาะหลายผู้หลายคนนะแต่ว่าเขาก็สิแบ่งกันไปนะทุกคนคันไปนำกันเบิดก็หมดมื้อก็คือสิบ่แล้วหั้นนะก็เลยต้องได้แบ่งกันไปคนละภาคคนละหยังนี่แหละแต่ว่าเราต้องแบ่งกลุ่มกันคนละจุคนละหน่วยบ่หรือว่าเฮามาทางนี้ก็ สองสาม จุบ่เพราะว่าบ้านเฮานี่มีอยู่สิบแปดจุสิบแปดหน่วยเนาะทุกคนก็เลยได้แบ่งกันไปเพราะว่าเส้นทางมันก็หลายเส้นทางนะทุกคนแล้วก็ อ่าแบ่งกันคนเฮ็ดอยู่เรือนชุมชนนำประมาณอยู่ สองสาม จุ สองสาม หน่วยแล้วก็มาอยู่นี่แน่แล้วก็ไปอยู่พุ่นนำเนาะทุกคนก็แบ่งปันกันอันนี้คือหัวหน้าจุหน่วยสิบอ่าอันนี้หัวหน้าหน่วยสิบแปดเฮาเด้อทุกคนนี่เพิ่นว่าขนาดเจ็บแข้วก็ยังมานะ <laughs> นี่ผู้ใดก็โบกไม้โบกมือทุกคนนี่ทุกคนเพิ่นก็แบบมาเข้ากองอยู่แม่เฒ่าอันนี้ก็อยากเข้ากองนำเพิ่นว่า นี่เพิ่นก็อนามัยเพิ่นว่าสั่นเลยทุกคนเอ้ยนี่ช่วยกันอนามัยคนละไม้คนละมือเนาะ ซึ่งมือกลองอย่างเฮาก็จริงแล้วก็ได้เฮ็ดเวียกคือกันเด้อแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเจ้าของเพราะว่าโอ้ยสภาพตามสาวทุกคนรับไม่ได้ว่าซั่นนี่ มาพากันทางโยมทางญาตินี่แหละ แคมถอกแคมทางผู้แซ่ผู้สาวตอนนี้สละหยอกเพิ่นว่าผู้ใดบ่เฮ็ดเวียกบ่ได้บ่เอาเข้ากองนำเด้อโอ้ผู้ใดก็งมเฮ็ดเวียกกันเบิดจ้า <laughs> ตลกขนาดมันสองคนนี่ก็ถือแต่ซอบนี่แหละอยากยามใดสิไปทิ่มบ่ฮู้คือกัน นี่เห็นกล้องแล้วก็เออทำท่าว่าซั่นนี่ <laughs> เพิ่นว่า เพื่อผู้บ่าวมาเบิ่งหั้นนะเพื่อผู้บ่าวเห็นว่าซั่นนี่ผู้แซ่ผู้สาว <laughs> ทั่วขนาดทุกคนเอ้ยหยอกกันขนาดตรงนี้ก็ได้ เพิ่นว่าเพื่อมีผู้บ่าวเบิ่งหั้นนะเพิ่นว่า เพื่อฮู้ว่าเออดุมันใดว่าซั่น นี่ <laughs> สภาจะเป็นหยังวายมือ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เขาสิสุมไฟเลยจ้าทุกคนก็ยืนเบิ่งกันคนละแถวเลย อ่าบัดนี้เราก็ไปต่อจ้าใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้ทุกคนเฮามาทางยาฮอดนี่แล้วจ้า ฮอดอ่าเฮาสิทางไปฮอดอนุสาวรีย์เอ้อบ่แม่นไปฮอดห้องการปกครองเด้อเพราะว่าเทศบาลบ้านเฮาก็พุ่นฮอดเตอ่าฮอดพุ่นแหละ ฮอดอ่าห้องการปกครองพุ่นเนาะก็เลยต้องได้ย่างนี่มาทางยะแคมทางซี้แต่ว่าเบื้องพุ่นนั้นเขาได้ดุดแล้วเนาะเขาเฮาก็เลยบ่ได้ทางทางแต่เฉพาะเบื้องนี้จ้า นี่ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเอาเอาสู้ชีวิตขนาดมีดผ่าก็บ่เข้า <laughs> สู้ชีวิตแฮงแฮง แม่เฒ่าอันนี้ก็เก็บแต่หมากหญ้านี่แหละทุกคนเอ้ย เพิ่นแบบบ่มีเด็กน้อยอยู่เรือนหั้นนะ เพิ่นก็เลยมาเองนะทุกคน คันผู้ใดมีลูกเต้าก็นี่แหละแบบนี้แหละทุกคน ย่างไปย่างไปจ้า เก็บขี้เหงื่อจ้าทุกคน สละก็เอิ้นเพิ่นนี่สะทองมาเก็บขี้เหงื่อจ้า <laughs> หน้าตายามเช้าก็สิประมาณนี้แหละทุกคน แต่ว่าทุกคนในนี้ก็พร้อมเข้ากองเสมอเด้อ ถึงหน้าตาแบบตื่นกำลังตื่นแต่เช้าอิหยังประมาณนี้หั้นนะ เพิ่นก็ว่าเออสละก็ว่าเออถ่ายคลิปเด้อ สละสิถ่ายคลิปเด้อจ้า เพิ่นว่าถ่ายได้เลยถ่ายโลด เพิ่นว่าบ่เป็นหยังพร้อมบวกจ้า เพิ่นว่าถึงหน้าสิสดก็โอเค เพิ่นว่าซั้นเด้ทุกคนเอ้ย เพิ่นก็แบบอ่าพร้อมเข้ากองหั้นนะ ถ้าผู้ใดบ่พร้อมเข้ากองสละก็บ่ถ่ายเนาะทุกคนบ่ถ่ายเอาเขานะ แต่ว่าเขาว่าเออตัวเองสิเข้าอิหยังหั้นนะสละก็ถ่ายเอา ถ้าว่าผู้ใดว่าบ่อยากเข้าอิหยังสละก็บ่ได้ถ่ายจ้า เพราะว่าเอาตามความสมัครใจของเขาเนาะทุกคน ถ้าเขาพร้อมสิเข้ากองก็ถ่ายเด้อ ถ้าผู้ใดแบบบ่เข้ากองก็บอกบ่เข้าสละก็บ่ถ่ายนะ ประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ย่างเซย่างเลาะ ที่จริงแล้วเขาทางพุ่นพอผู้ชายเขาเฮ็ดจนสิแล้วเลยทุกคน เราเป็นผู้หญิงก็ในการเฮ็ดเวียกก็ต้องเป็นผู้หญิงอ่อนแอแหน่จักหน่อยจ้า <laughs> ถ้ามื้อใดกินเหล้ากินเบียร์ก็เออผู้หญิงต้องคอแข็งว่าซั้น นี่มาเยืองกันเก็บขี้เหงื่อจ้ะทุกคน มันก็ใกล้สิแล้วเลยล่ะ นี่ย่างไปย่างมา บรรยากาศก็โคตรดีเลยยามเช้าบอกเลยแบบบรรยากาศแบบมันดีแฮงทุกคน มันแบบยามเช้าเนาะ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นแหน่อยู่บ้านสลาเด้อ แล้วก็เป็นจั่งใดเนาะทางบ้าน เอฟ ซี เฮาเนาะทุกคน อากาศหนาวหรือยังเนาะ แต่ว่าทางอัตตปือพี่นี่นี่ค่อนข้างหนาวเนาะทุกคน แบบมันเย็นเลยนะ แต่ละปีก่อนแต่ละปีมันบ่ได้เย็นขนาดนี้นะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าขนาดกำลังเดือนสิบซื่อๆมันรู้สึกว่าอากาศเย็น ยามนอนกลางคืนก็ตุ้มผ้าห่มเลยทุกคน ปกตินี่เดือนสิบนี่ยังบ่ทันหนาวเนาะ เดือนสิบเอ็ดก็บ่หนาว พุ่นเดือนสิบสองกับเดือนหนึ่งพุ่นมันสิหนาว แต่ว่าปีนี้นี่หัวลมออกตั้งแต่เดือนสิบเลยทุกคน รู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงแฮงแล้วทุกคน ฝนตกก็ตกแท้ตกว่าบัดยามฝนน่ะ บัดออกยามฤดูหนาวก็ค่อนข้างสิหนาวเลยเด้อจ้า บัดยามแดดจักสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน นี่จะเป็นเขตบ้านนอกเนาะทุกคน อยู่บ้านเฮาอยู่เขตชนบทเฮาเด้อทุกคน อยู่เขตอ่าคนที่อ่าเขาถือศาสนาผีเนาะ คนลาวลุ่ม เขาสิบ่มีการบุญกินข้าวใหม่หรือว่าบุญกินอาดแบบนี้เด้อทุกคน แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ อยู่เมืองซานไซนี่ก็ก็หมดเมืองเลยเนาะ แต่ว่าเขาสิจัดเป็นเป็นบ้านเนาะทุกคน สมมุติว่ามื้ออื่นในวันที่สิบสองเนี่ยบุญบ้านของบ้านดักเฮียดเนาะทุกคน แล้วก็ <coughs> ต่อไปต่อไปก็สิเป็นบ้านสมบูรณ์ วังไซ มีไซ อ่า ภูไซ ดากเกียดบ่ ตาดกุ่มบ่ แล้วก็เปียแก้วบ่ แล้วก็แถวดากแฮดเก่า เจริญซอก เจริญไซ ดากปอก ดากกิด โอ้ มีแต่ดากเลยแหละ คันสิไล่ไปก็ได้ อยู่เขตอ่า สานซาวนี่ดากเบิดเลยทุกคน แบบ แบบเพราะว่าชื่อบ้านก็สิขึ้นว่าดากหั้นนะทุกคน เพราะว่าดากแม่นหยัง ดากก็คือน้ำเนาะทุกคนเนาะ บางคนสิบ่เข้าใจว่า เอ้า ชื่อบ้านเป็นหยังต้องขึ้น ขึ้นชื่อคำว่าดากทุกคน ดากก็คือแบบคันนะแปลภาษาลาวก็สิไปหลายต่างนะทุกคน แต่ว่าคันแปลที่จริงแล้ว เพราะว่าบ้านสละหั้นน่ะ เอิ้นดากก็แปลว่าน้ำนะทุกคน เพราะว่า อ่า เพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ อ่า เฮายังบ่ทันลงเขตภูดอยเนาะ เฮาอยู่เขต อ่า อ่า เนินภูเนาะทุกคน ส่วนหลายก็อยู่แคมนอกแคมน้ำซี้หั้นนะ ก็เลยว่าตั้งชื่อบ้านเป็นดากนะทุกคน เพราะว่า อ่า บ้านเฮาน้ำหั้น บ้านเฮาเอิ้นดากเนาะทุกคน ก็เลยเป็น คือบ้านเฮานี่บ้านดากเฮียดนี่ ตอนนั้นเฮาก็อยู่เทิงอยู่พุ้นนะทุกคน ก็อยู่ใกล้ แต่กี้เฮาก็อยู่แบบ อ่า แถวเขตน้ำ น้ำเฮียนอิหยังประมาณนี้นะทุกคน เขาก็เลยแบบแปลเป็นน้ำก็คือดาก ก็เลยเอิ้นดากเฮียดเนาะ ดากเฮียด ดากเกียดหยัง โอ้ย ดากนี้ดากนั่น โอ้ หลายขนาด ดากบล็อก ดาก อ่า ตรูม ดากตูดก็มีได้ทุกคน <laughs> อยู่บ้านเฮาแบบมีหลาย มีหลายดากเลยทุกคน เพราะว่าเฮาอยู่กับ กับสายน้ำเนาะ มันเป็นแบบสายน้ำ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นดากหั้นนะ ก็เลยว่าตั้งชื่อเป็นบ้านดากเฮียดนะทุกคน ประมาณนี้แหละ เออ นี่เฮาก็พาทุกคนมาซอยกันคนละไม้ละมือ กะใกล้สิแล้วเลยจ้าทุกคน นี่ พุ่นจั่งใดก็แล้วแหละ ยังคาวหนึ่งซื่อนะทุกคน นี่ บ่าวเบอร์สิบเจ็ดเพิ่นว่าตัวเองสิทำท่าทางยากก่อนเพิ่นว่า จับกล้องให้เด้อเพิ่นว่า สละก็เลยจัดไปจัดไป นี่มาเก็บบรรยากาศพุ่น เด็กน้อยก็มานั่งกันที่เป็นแถวเลย รู้สึกว่าแบบเขาว่าเมื่อยแล้วเด้ เขาย่างแต่ดนแหละทุกคน <laughs> ย่างแต่บ้านเฮาจนฮอดนี่ก็หลายชั่วโมง หลายเติบเลยทุกคนเอ๋ย กว่าสิแล้วนะทุกคน แต่ว่าใครแน่เนาะ เฮาซอยกันคนละไม้คนละมือก็เลยว่าแล้วไวหั้นนะ ประมาณแต่ห้าโมงเฮ็ดเวียกฮอดเจ็ดโมงก็แล้วแหละจ้าทุกคน นี่มาถางหญ้าเด้อ ถางแคมทางซื่อๆนะทุกคน บ่ได้ถางไปทางอื่น พู้นทางพุ่นก็น่าจะแล้วแหล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ ไปมาก็สิแล้วแหละจ้า มามื้อนี้สละก็พาทุกคนมารับชมบรรยากาศเกี่ยวกับ อ่า ซอยกันคนละไม้คนละมือมารักษาอนามัยอยู่แคมทางจ้า